ครับ ขอสวัสดียามมื้อเช้า <coughs> วันที่ 15 พฤศจิกายน ที่บ้านไร่นาเรา บ่ทันได้ออกไปไฮ่ไปสวนดอก จักหน่อยพุ้นล่ะ หัวแต่ออกกลับมาจากวัด <laughs> ตามปกติ เบิ่งบรรยากาศฟ้าหลังฝนมื้อวานนี้ <laughs> มื้อวานนี้เริ่มเกี่ยวข้าวมื้อแรก สองเฒ่าลุย ภาคบ่าย เกือบจะ 4 โมงแลง ฝนนำลงมาทั้งลม โอ้ย โถมฟ้อนข้าวขึ้นไว้นำคันนา วุ่นวาย ข้าวก็ล้มเป็นลาว ฝนหลงฟ้า ฝนหลงฤดู ฝนส่งท้าย ส่งก็ส่งโพดส่งเกิน <laughs> ปาสิเกี่ยวข้าวดีๆ เดี๋ยวนี้มีแต่ข้าวปวดแอวพี่น้องเอ้ย โจมข้าวขึ้นแม่เรียกว่าสองเฒ่า มื้อนี้ก็แล้วดอกงานทางนี้ งานละ 2 มื้อ งานละ 2 วัน เป็นจั่งใดปูปลาหน้าน้ำ เอาไปไว้เทื่อหนึ่งแล้ววะ สวยๆ นี่เบิ่งอีก น้ำก็ไหล กำลังงอนแล้วล่ะ โอ้ เขาเอาขึ้นคันแคไว้ เติด อ้าว ยอดบักพร้าว เอา <laughs> ลมพัดแฮง ใบไม้ก็หัก พร้าวก็หัก บรรยากาศเช้านี้ที่บ้านไร่นาเราพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาข้าวขึ้นจากน้ำซะแล้วล่ะ ต่อแซ่มากับน้ำนั่นรถที่ทางนี้ หน้าหอม หน้าหลุบ หน้าก้นกระทะ บรรยากาศสดๆ ยามมื้อเช้า เดี๋ยวอยู่ดอนเดียวเห็นมื้อนี้แล้วก้อนข้าวเที่ยงอยู่ดอก ค่อยๆ เฮ็ดไปเนาะ ของเจ้าของดอก บ่ได้ไปรับจ้างผู้อื่นดอก ฮอดฤดูกาลเกี่ยวข้าว ก็เกี่ยวทนตัว เซาไฮ่เซานาเฮา โอ้ ลมเป็นลาวเลยนะ <laughs> ลมเป็นลาวเลย เกี่ยวขึ้นไปนำคันแทนาเอาแล้ว เอาบ่ได้ดอก โอ้ มันเป็นบางปี บางปีก็ดี หนาวยามเกี่ยวข้าว ภารกิจหลายด้านหลายแนว เดี๋ยวก็สิเลี้ยวภารกิจท่านนี่ก็สิเลื่อยขึ้นไป เลาะภูเม็ง ไปเช็คเบิ่งต้นไม้ต้นไหลเบิ่งเขาน้ำซ้ำปลาทั้งพุ่น ระฆังซอยอยู่ดอก ผลสุดท้ายมาพอดี เอา ล่มขาอยู่นี่เด้อ งานละ2 มื้อ งานละไรกลัวๆนี่2 มื้อ ออกบ่อมาน้ำดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ออกบ่อมาน้ำดอก ฤดูการเกี่ยวเขาเฮา เกี่ยวนี่มันใครก็ดำอยู่ดอกมันบ่ได้ลงกามันเวียกหน้าเดียวพี่น้อง เวียกหน้าเดียวคือเกี่ยวกับเกี่ยว มันยากเนี่ยได้โจมขึ้นน้ำพันได้มันมีน้ำดิ น้ำมันไหล ขนาดสูบ เบิดเงินเปียพันน่ะก็ยังบ่ ยังมีตื้มมาอีกซ้ำเก่าซ้ำบ่สูบ บัดนี้สิบ่โสสูบ บัดนี้สิบ่โสสูบ ลุยเอาไป สายลุยอยู่แล้ว สายลุยสายลุย คู่หมูกับเพิ่นเสาร์อาทิตย์บัดนี้เพิ่นจังสิเอาหมูมาใส่ขึ้นว่า เพิ่นบ่เกี่ยวเอา กล้วยนี่ก็ใกล้สิพอบ่มหมดแล้วเนี่ย กล้วยหอมทองนี่ก็ได้ เอา จะเฝ้าลมได้หลายไปเกี่ยวอยู่มือบ่เกินมื้อนี้หรอกลงมาเนี่ย <laughs> ฝนตกเมื่อวานนี่ตกก็เลยมันตกโดนเติบพี่น้อง ตกโดนเติบ ลมพร้อม บรรยากาศ บ้านไร่นาเรา <laughs> ถือทิ้งกับต้นไม้ผลเนี่ย อินทผลัมเราก็มักหลายแล้วแต่ผล งามเร็ว ถือว่าโอเคอยู่นี่ เพียงเอิกแล้ว ปลูกหลังสงกรานต์ เป็นเด้โซนทางนี่ มีปูมีปลาถือปะ มันถือก็อยู่นี่สักวันเด้อมีอยู่ก็ได้แกงได้ต้มยำใส่ผักปลาแห้งอยู่นี่ เมนูอาหาร เมนูอาหารเช้า เอาพบกับพี่น้อง ว่าหลายหน้าที่ดอกเช้านี่ก็ได้ เบิ่งบรรยากาศฟ้าหลังฝนที่บ้านไรนะเรา สิได้เลื่อยขึ้นไป บ้านสวนวัชรพล โซนผู้เมียงทางในอยู่พุ่นละนะครับเช้านี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ